สวัสดีค่ะหวยรัฐบาลไทยค่ะทุกคนพี่น้อง รัฐบาลไทยเราออกมาคือแม่นคักเลยพี่น้อง สูตร43งวดนี้เข้าอีกแล้วพี่น้อง เข้า36อีกแล้ว36 63นี่ สองตัวบนนี่พี่น้อง ตามสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อสูตร43งวดนี้มาเข้าอีกสอง งวดนี้มาเข้า39นี่ มาเข้า63นี่เด้63 36นี่เด้ นี่บนล่าง บนอย่างเดียวตอนนี้งวดบางยามันเข้าแต่บนเด้ก็เลยลงให้บนเห็นปะ เนี่ยพี่น้องต้องกลับด้วยนะ อันนี้6ประตูไม่เข้าเนาะ นี่เข้า36บนพี่น้อง สูตรนี่เข้าหลายเทื่อแล้วเด้อ เดี๋ยวให้เบิ้งย้อนหลังพี่น้อง เข้า43ใช่ไหมนี่เข้า34นี่เด้ นี่เข้า43นี่หลักฐาน วันที่1เข้า843ล่าง61เนี่ยงวดก้อนเนี่ยมาเข้า3443นี่เด้43เข้ากลับ งวดนี้ก็เข้ากลับอีกพี่น้อง1ที่1ธันวางวดนี้16ธันวา16ธันวามาออก36เด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี่เนี่ยจะตามสูตรนี่ให้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นจะลงให้ เนี่ยสูตร43แต่ก่อนนี่งวดนี้มาเข้า36แล้วมาดูอีกงวดนี้ งวดนี้ ตัวนี้ก็ลงให้3443อันนี้บ่มีเด้อนี่เด้อผิดถือว่าอันนี้ผิด ตัวนี้ล่ะตัวนี้ไม่มีเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอันที่16ที่แน่ๆเข้าสูตรเก้านี่แหละพี่น้อง เข้าสูตรนั่นแล้วเอาสูตรนั่นไว้ถ้าลงต่อ สูตรนี้ ออก0 9 7 8 6 3 0 9 6 8ล่าง21เด้อ อันนี้ล่าง อันนี้ปฏิทินเด็กปฏิทิน21 21บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ63อันนี้เป็น93ที่กิ่งเข่าเด้เนี่ย เด็กปฏิทินเขาบ่สามารถว่าหัวนี่6นี่อวยหัวอวยหางแบบใดเนาะ เนี่ยอวยได้สองอย่างเด้ตัวนี้ นี่ถือว่าเขาอยู่ที่พี่น้องเลขปฏิทินงวดนี่เดี๋ยวงวดหน้าจะลงเลขปฏิทินกับสูตรนั่นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี่แหละ นี่แหละ หน้าตามเด้อสองสูตรนี่หาเนี่ยมันหนีไปก่อน เดี๋ยวจะลงปฏิทินให้อีกกับสูตรนี้แหละพี่น้อง ได้ละสองสูตรละ นี่งวดนี้อันนี้ก็สิลงให้กันพี่น้องนี่ 097863 ออก 097863 21ล่างเด้อ นี่เข่านี่พี่น้อง 21เห็นบ่อันนี้ก็21ถือกแล้วพี่น้องเด้อ สูตรนี่นาตาม สามอันพี่น้องตามสามอันอันนี้นี่ อันนี้เหรออันนี้ก็ ออก 097863ล่าง 21มาไหมมาไหม แต่ว่าแต้มนี่ได้เด้อพี่น้องแต้มนี่แม่นสูตรนี่แต้มแม่นอะไรเด้อ ตัวนี้ผิด21นี่มันเป็น20ให้ละพี่น้อง อันนี้ก็เขาแต้มนี้นี่เนาะ ได้ให้แต้มบ่ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้ให้แต้มเนาะให้เป็นเลขปฏิทิน นี่93นี่พี่น้อง63 93เป็นไปได้ดินี่พี่น้องเดี๋ยวงวดนี้นะงวดนี้หน้าตามปฏิทินเด้อมันเข้าดิงวดก่อนก็เข้างวด ต่อไปทั้งหลังเข้าสามงวดเนี่ย ปฏิทินอันเนี่ย เขาดีพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดให้คือเก่าแล้วแค่หกขานี่เด้อบน เห็นบ่มันมาบนหลายรอบแล้วดิพี่น้องก็เลยมาลงบนให้เห็นบ่แต่มันออกกลับเด้อ เลขแค่นี้ต้องกลับไปพร้อมจ้า ปฏิทิน ลงให้อยู่พี่น้องกับสูตรนี่แหละนี่แหละ สูตรนี่แหละเนี่ยสามตัวบนตรงๆเห็นบ่ มันมาแค่สองหลักเนาะเข้า21มาลงรางเนาะมาแค่สองหลัก63 62ตามคือเก่าละพี่น้อง เฮ็ดหกขาคือเก่าแล้ว เฮ็ดสองเฮ็ดเป็นนั่นสองตัวให้น้ำคือเก่าเห็นบ่1 2 3 4 5 6มันออกตรงเลยพี่น้อง มันเป็นสูตรบนตรงเลยแต่มันไปลงรางลงรางกับตรงคือเก่าตัวนี้ผิดนะจะไปแค่นี้ละจ้า คลิปหน้าเอากันไหมจ้าพี่น้อง เข้าหลายสูตรอยู่ค่ะ เดี๋ยวเคลียร์ให้มือแรงมืออื่นเศร้าสิลง หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้จ้า